ไร่ส้มที่ปลูกกับเด็กๆเนี่ยครับมีมีมีนาอยู่สี่ไร่ทางโรงเรียนก็ตั้งใจอะเนาะ
อืม
ที่จะให้เด็กเรียกว่า เรียนรู้เรื่องการปลูกข้าวใช้ทักษะ
อืม อืมอืม
ต่างๆเรื่องเกษตรเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นหนึ่งในกระบวนการ
ครับ
คือโจทย์ที่หนึ่งก็คือเรื่องของที่ดินเนาะมีจำกัดคือสี่ไร่
อืม ครับ
ทีนี้ความยากของการทำงานบนที่ดินสี่ไร่เพื่อให้ได้ผลผลิต ที่มากพอที่จะได้เงินเนี่ย
อืม
มันก็จะมีอุปสรรคสองสามอย่าง ซึ่งตัวแปรที่หนึ่งก็คือผลผลิตต่อไร่
อืม อืม
ตัวแปรที่สองคือชนิดของข้าว คือถ้าเราปลูกข้าวทั่วไปกอขอ
อืม
ก็เป็นราคาตลาด
อืม
แต่ถ้าเราหาข้าวมีสีข้าวสีดำข้าวสีอะไรเนี้ย
อืมอืมอืม
พวกนี้ก็จะไปได้ถึงสองหมื่น สองหมื่นห้าได้
อืม
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ถ้าเรามีที่ดินจำกัดเนี้ยเราต้องวางแผนก่อนว่าเอ้ยเราจะไป
อืม อะไร
ไปเส้นทางไหน นะครับ
อืม
ทีนี้ความยากถัดมาคือว่าถ้าทำออร์แกนิก
อ่า
อ่า
นี่แหละ
ชัดเจนเลยผลผลิตต่อไร่จะเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง ของนาเคมี
จริง ที่ผ่านมานะ เรื่องเรื่องข้าวเนี่ย เราใช้ข้าวเป็นเรื่องราวในการเรียนรู้ ระหว่างผู้ปกครอง ครู นักเรียน แล้วก็คนข้างนอกอาสาสมัครมาช่วยกัน คือเราทำให้เป็นกิจกรรมเกิดการเรียนรู้ ระหว่างครูผู้ปกครองอาสาสมัคร แล้วก็เด็กนักเรียนร่วมกัน เป้าคือเอาข้าวมาเป็นตัวดำเนินเรื่องเป็นกิจกรรมให้คนเจอกัน ดังนั้นเราจะไม่หวังผลว่าผลจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ใช่ชาวนามืออาชีพ แล้วเราจะทำเรื่องอินทรีย์ด้วย ปลูกข้าวแล้วได้เกี่ยวหญ้าคิดดูสิ <laughs> คือเราไม่มีชุดองค์ความรู้ มันก็เลยมาเป็นแบบนี้ในการที่สามปีที่ผ่านมาเราจะเจอแบบเนี้ย นะปลูกเสร็จแล้วก็หญ้าขึ้น หอยเชอรี่ก็กินต้นข้าวหมดเป็นแปลงเลย
อืม
เพราะเราไม่ใช่สารเคมี เพราะเราพยายามทำเรื่องโอเคออร์แกนิกจริงๆ ใช่ไหมแต่ถ้ามองว่าให้เป็นเรื่องราวที่เด็กได้ทำนาแล้วขายมีเงินกลับมา อ่ะอันนี้เริ่มคิดใหม่ แต่ว่าไม่ต้องการแบบปริมาณที่เยอะให้เด็กรู้สึกว่าได้ทำกิจกรรม แล้วก็มี income เข้ามา
อืม
ทีนี้ถ้าเด็กได้ทำนาเองหรือผู้ปกครองได้ทำเนาะแล้วก็ลูกหลานเขาได้ขายสิ่งที่เขาทำเนี่ยอันนี้ผมว่ามันจะเป็นคุณค่าสำหรับเด็กในการที่จะทำ ภาคเกษตรออกมาเนี่ย ขายแล้วก็รับซื้อมาปีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเด็กเขาได้ทำจริงๆแล้วเอาเงินตรงนี้กลับเด็กเขารู้สึก มันมีพลังในการที่ทำแล้วนอกจากจะมาจับปลาจับปูจับหอยเล่นแล้ว ตอนเกี่ยวเราได้ขายผมว่าไอ้ตรงนี้สำคัญ
ทีนี้การเรียนรู้ผมก็คิดว่าคงมีสองประเด็นเนาะ
อืม อืม
ประเด็นที่หนึ่งคือเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเพราะว่าการทำนาเนี่ย
อืม
ทำคนเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะไหว ทีนี้มุมมองที่สองก็คือ เราอยากจะสอนให้เขาเรียนรู้เพื่อจะเห็นมุมมองที่แตกต่างจากสิ่งที่เคยทำหรือเปล่า คือคือผมคิดว่าสิ่งจริงที่เราที่เราทำสตอรี่หรือทำให้เกิดความแตกต่างอะไรเนี่ย คือความหลากหลาย
อืม
คือคนกินข้าวเนี่ยไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะต้องกินข้าวอะไร แต่ถ้าสมมุติเราเอาข้าวพื้นเมือง เอาข้าวมาเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าเราสามารถสร้างประสบการณ์ให้เขาได้
อืม
ถูกไหมฮะอย่างปกติเรากินข้าวเนี่ยเราก็เราจะมีประสบการณ์กับการกินกับข้าวมากกว่าประสบการณ์ในการกินข้าว
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถบอกว่าเฮ้ยข้าวเนี้ยนะ ต้องกินกับ น้ำพริกหนุ่มเท่านั้น แล้วคุณจะพบว่ามันอร่อย
อืม
เขาไม่อยากมาที่นี่แล้วกินบรอกโคลีผัดกุ้งนึกออกไหม
<laughs> อืม
ผมมาฝาง กินอะไรบรอกโคลีผัดกุ้ง
อืม อืมอืม
ผมคิดว่าศูนย์เรียนรู้ควรจะเป็นสถานที่ที่สร้างประสบการณ์ใหม่
อืม
บนเรื่องราวของพื้นที่บนความรู้ความเข้าใจของคนในพื้นที่
อืม อืม
หยิบสิ่งนี้ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะอาหาร
อืม
อย่างเงี้ยสนุกเลยครับ ทีนี้ต่อมาก็คือว่าถ้าเราเป็นออร์แกนิกเนี่ย โจทย์ยากของเราคือเราจะเจอโรค โรคใบไหม้โรคข้าวก็โอเค
อืมอืม
YouTube ก็จะบอกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณครูจะต้องสอนเด็กก็คือว่า ในแปลงเนี่ยถ้าต้นไหนรอดเนี่ย
อืม
ผูกโบไว้ให้เขา ตั้งท้องเป็นเมล็ด เราเก็บมาทำพันธุ์ การคัดเลือกพันธุ์ การดูลักษณะเมล็ด การหา ของที่ดีที่สุดเพื่อจะเก็บไว้เนี่ยมันหายไปจากประเทศนี้เราต้องสอนให้เขา
อืม
แต่อันนึงอยากจะชวนให้ เด็กๆอะครับ
อืม
ให้เขาให้เขาได้ชื่นชมกับ อาหารที่เขาผลิตอะครับ
อืม
ให้เขาดม ให้เขาเคี้ยว ให้เขาได้สัมผัส คือผมคิดว่าไอ้ความละเมียดละไมเนี่ยมันหายไป คือผมอยากให้การเรียนรู้มันเป็นการรู้นำไปสู่ประสบการณ์ใหม่
อืม
น่าจะทำให้ทุกคนสนุกมากขึ้นนะ
โอเคเราจะจัดเทศกาลกินข้าวใหม่ที่ไร่ส้ม
เย้
นะ เออ น่าสนใจ นะครับเดี๋ยวเราจะเจอกันกินข้าวใหม่ที่ไร่ส้มปลายปี